ผู้ปอพไทยราชนะครับผม
น้องบัว ชื่ออะไรเนี่ย
น้ำพุครับผม
โอ้ยพระเอกในอดีต
อำพลลำปาง
อำพล อันนี้คืออำพล
อันนี้อำพลศรีสะเกษ
ครับผมใช่ครับ
น้ำพุ วันนี้เขาเอาอยู่ไหมนี่เอาถามตรงๆเลย
ก็เหนื่อยครับ ก็พี่เขาก็มาแข็งแรงครับผม
ใช่ไหมโอ้ก่อนที่จะถามหนึ่งถึงสี่นะ ถามยกห้าก่อนดีกว่ามั้ง
ครับ
ยกห้ามันมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอา
ยกห้าเราหมดด้วยครับผม
อ๋อยอมรับมาหมดนะ
ครับหมดด้วยครับ
แต่ว่าที่ที่เราได้ก็คือยก
ยกสี่ครับผม
ยกสี่ใช่ไหมไอ้ที่ไปตัดแล้วเขาเขาล้มลงไป
ครับผม
ลูกนั้นเราคิดว่าเราชนะเลยไหม
ใช่ครับผม ก็พี่เขาก็มีเหลี่ยมอยู่ครับแต่
อ่า
แต่ว่าถ้าลูกเราเดิน เราเดินออกดีกว่าครับผม
อ่า เราเราเดินเราเป็นคนเดิน
ใช่ครับผม
ยกห้านี่เกือบคุมไม่อยู่นะ
เดี๋ยวคุณไม่อยู่ครับ
ใช่ไหมยกห้านี่เกือบคุมไม่อยู่
ใช่ครับ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีครับผม แต่ว่าต้องกลับไปแก้ใหม่ครับ ยกห้ายังถอยเยอะเกินไปครับผม
อ๋อปกติแล้วนี่มวยฝีมืออย่างนี้ปกติมันไม่น่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมไฟนี้ไฟนี้ก็ยังอืดอยู่ครับ
แต่แต่วันนี้ นักเอือดอยู่
ครับผม
หรือไม่กี่กี่เดือนไม่ได้ชก
สองเดือนครับ
ฮะเกือบสองเดือน
ครับผมพี่ออส
เกือบสองเดือนนักมวยเกือบสองเดือนนี่มีผลใช่ไหม
มีไหมผู้
มันก็
อันนี้ไม่สบายด้วยนะก่อน
เอ้าฮะ
ไม่สบายครับ
ไม่สบายก่อนชกเหรอกี่วัน
แล้วก็ น่าน่าจะแต่ซ้อมซ้อมได้ประมาณสิบสองสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์พอดี
กี่วันฮะ สองอาทิตย์
ครับไม่สบายเด็กๆค่ายมันป่วย
ก็กำลังดีอะเล่นเล่นสิบวัน
อ๋อ
เด็กค่ายป่วยกันหมด
แต่มาวันนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาสักกี่เปอร์เซ็นต์อะ
มาอยู่ประมาณเกือบร้อยแล้วครับผมนะครับผมแต่แต่ว่าเราหมดเองผมก็ยังงงกับตัวเองนะทำไมถึงหมด
เกือบร้อย เพราะว่า อ๋อปกติไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เตะเตะเยอะหรือเปล่า
เออ ฮะ
เตะเยอะมั้ย
ดูครับ น่าน่าจะโดนเหลี่ยมพี่เขาเนี่ยครับ
พอโดนเรียมา
อ๋อเดินเหลี่ยมรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สามยกแรกนี่ค่อนข้างที่จะโดนเยอะเหมือนกันนะ
โดนเยอะเหมือนกันครับ
ใช่ไหมยกสี่ยังดีที่เรามาได้คืน
ใช่ครับใช่ครับผม
อาศัยความเก๋าจริงอะนะ
ครับก็พี่เขาก็เก่าเหมือนกันครับผม
อ่าใช่เขาก็เก๋าเหมือนกัน
พี่เขาก็ แรงดีเหมือนกันครับพี่เขา
น้ำพุตอนนี้อยากเจอเจอใครมีไหมในใจ
ก็แล้วแต่เสียเนากับเสียโบ๊ทครับผม
พิกัดเท่าไหร่น้องโชคดีที่สุดนะ
ร้อยห้าร้อยหกเนี่ยครับ
ร้อยห้าร้อยห้าต้องเจอ
เล่นผ้าด่างผ้าด่าง
ไม่เก้าโดนเอาเก้าเนี่ย
โอ้ ขอก่อนขอก่อนขอก่อน
พอพอก่อนเนอะ
ครับผม
เจอตัวอื่นก่อนนะ
ใช่ครับผม
เอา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 น้ำพุเอา
ก็
บอกให้มวยหน่อยเอา
ก็อยากขอบคุณครับ อยากขอบคุณลุงต้อมกับกับป้าเกด้วยครับ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณเอ่อเสียโบ๊ทครับผมกับ
เออ
กับเสียเนากับพี่นัทด้วยครับกับ
เออ
แล้วก็ขอบคุณ
นมิตรนครอาชีพตรงนี้
อา อาจารย์นี้ด้วยครับ แล้วก็ลุงทิพย์ด้วยครับ แล้วก็พ่อพ่อของพ่อ
เออ พ่อของใคร
พ่อของ
บอกให้เลยบอกให้เลยเออ
พ่ออะไรครับ
พ่อของใครนะพ่อของใครนะ
พ่อเอฟครับผม
อ่าพ่อเอฟนะพ่อเอฟเลยนะ
ครับผม
เออ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับผมที่
เออแฟนคลับอย่าลืมนะแฟนคลับอ่ะ
ใช่ครับผม
อาจารย์กอบที่ขาดไม่ได้
เออ
ขอบคุณด้วยครับผม
การก่อเชียร์เท่าไหร่วันนี้
หนึ่งพันครับผม
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันอย่างต่ำนะก่อนชกด้วย
ครับผม
โอ้อาชีพเนี่ย
น่าน่าจะลองเต็มที่เลยอาจารย์กอบ
ไปลองไปลองอยู่ไปไปไปลองขึ้นยกห้าไง วันนี้มันยังไงวันนี้มันไงบ้างอาจารย์สองชามมาใกล้ๆหน่อยเอา
ครับ
ดาดาชิดเดี๋ยวขึ้นไปเอายังไงบ้างวันนี้
ผมว่าพูดไอ้ยอดกุมารก็ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่
วันนี้ตัวใหญ่กว่าเออ
ใหญ่ครับ แต่ว่าน้องเขาก็ทำ
กลัวตกใจไหมตกใจไหมแรกๆตกใจไหมอาจารย์
ผมผมก็ว่าไม่ผมไม่ตกใจนะผมเชื่อฝีมือน้องมันอยู่นะ
เนี่ย โอ้ยังเชื่อ
เพราะผมเชื่อฝีมือน้องเพราะว่าต้องเดินเดินอ่านเดินอ่านแล้วไปเบียดเข้าไปนี่ดีน่าจะน่าจะมีเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ไม่เกินกันเท่าไหร่หรอกครับ
ฝีมือโอ้ เออเออ โอ
ใช่ใช่
แต่มันอ้ยู่ที่ไอคิวนิดหนึ่งครับ
เออ
อ่า
วันนี้ถือว่าเก๋าอยู่นะวันนี้ถ้าเกิดไม่มีความเก๋านี่เรียบร้อยเลยนะ
ครับ เรียบร้อยครับแต่ว่า
มันได้ลูกลูกปลายยกสี่ที่ที่เขาทำให้เขาล้มอะนะเออลูกนั้นลูกลูกนั้นน่ะเข้าตากรรมการเลยรู้ป่ะ
ใช่ครับ แต่ว่า
ถ้าเกิดไม่มีลูกนั้นนะ
เรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยเลยเราไม่น้ำพุ
แต่ว่าแต่ว่ายกห้านี่ต้องต้องมานี่นิดนึงครับยกห้าจะรับไปหน่อยครับ
เออ เออแล้วให้รับไปหน่อยนะ
ทำทำให้เป็นแฟนเสียนิดนึงครับ
แล้วบรร แล้ว
เออ
เสียว
บรรยากาศบรรยากาศก็เอาน้ำเงิน
เสียวสิเสียว
ครับ
ด้วยนะ
เออ เสียวมาก
ไม่ได้เสียวธรรมดาครับ เสียวกระเป๋าขาดเลยครับ
โอ้เสียวไม่เสียวธรรมดาน้ำพุสุดท้ายมีอะไรมีมีมีอะไรพูดอีกไหมเอาบอกเลย
อ่าขอโทษด้วยครับ วันนี้ทำยังทำไม่ดีเลยครับ
เออ
ผมอยาก
เออเออ
ก็อยากจะขอโทษครูนี่ครับครูศักดิ์สงครามแล้วก็ลุงจิตแล้วก็แฟนคลับครับผมที่
อ่า โอเค อ่าโอเค
ที่วันนี้ทำให้เสียวครับผม
ได้ได้ทำให้เสียวทำให้เสียวโอเคโอเค
ครับผม
ชนะแล้วชนะ